เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะเจอว่ะ กระดิกอยู่ก็อย่า ใครกลับลำเป็นนำส่งรพ ใคร กลับลำเป็นนำส่งรพยังมีชีวิตอยู่ยังมีชีวิตอยู่ เอาผ้าขาวใครมีผ้าห่มใครมีผ้าห่มเอาผ้าห่มมาเร็ว ใครมีผ้าห่มติดมือไหมมีผ้าห่มไหมมีผ้าห่มไหม
เสือเสือ
กลับลำเลยกลับลำเลย พี่ลูกไข่ไปเอาสไปนอนบอร์ดลงมาแล้วไปเอาอุปกรณ์ลงมา หลอดไป อันตอนเหยียบเจ้าเหยียบตรงนี้ว่าเห็นเลย
มันวับวับเมื่อกี้นี่
เห็นเลยเนาะ
พอดีลงมาเห็นพอดีเลย
โอ้ไม่มีเปอยู่ครับมีเปอยู่
เอาเปมาอยู่
ตะโกนหานานมากเลยนะ
ไงที่หลอนโอ้ย
ห่อตัวครับห่อตัวเลยห่อตัวเลย
เอาเสื้อออกไปก่อนไหมเอาเสื้อออกก่อนไหมเอาเสื้อออกก่อนไหม ถอดเสื้อด้วยถอดเสื้อออก
เรียกเพื่อนแม่ที่หลอดเหลือเกิน ได้ยินเสียงเราคุยกัน เสียงดัง
ถ้าเป็นบักต้อมก็ไปเนี่ยก็เห็นกันกินแล้ว
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรอยู่กับผมนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวดับเดี๋ยวดับ
เพราะว่าหนูบ่รู้
ไม่เป็นไรนะ
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ลง